การเวลาผ่านไป สิบห้าสิบหก ปีแล้ว ก็ถือว่า งานในพื้นที่ของ ลำพูนก็มีความก้าวหน้าเป็นอย่างดี เรื่องของสุขภาพ ผมได้อ่านรายงานว่าที่จังหวัดลำพูนมีปัญหาสุขภาพอยู่หลายเรื่อง อาทิเช่นปัญหาเรื่องของโรคมะเร็ง นะครับ ปัญหาการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเป็นอันดับหนึ่ง ปัญหาของการติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นอันดับสอง ปัญหาที่สามเป็นปัญหาเรื่องของโรคทางอัมพาตอัมพฤกษ์ นะครับ แล้วก็ยังพบว่า ปัญหาการฆ่าตัวตายก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น ดังนั้นถ้าเรามองถึงประเด็นปัญหานะครับ มันก็จะมีเยอะ แต่ถ้าเรามองถึงศักยภาพในพื้นที่ความเข้มแข็งของชุมชน ซึ่งเป็นผลการทำงานร่วมกันระหว่างภาคีเครือข่ายและสกว ได้สร้างให้ชุมชนของเรามีความเข้มแข็ง
ถ้ามันจะไปสู่กระบวนการในการหาทางออกปัญหาร่วมกัน ทางสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ เราสนับสนุนการทำงานภายใต้เครื่องมือตามพรบสุขภาพแห่งชาติเนาะเป็นเครื่องมือกำหนดอนาคตหรือเป้าหมายของชุมชน หรือว่าเรามาทำกติกาชุมชนร่วมกันนะครับ เพื่อกำหนดอนาคตของเราเองนะครับ
เพราะนั้นความเป็นหน้าหมู่นี่ก็เป็นเรื่องของหมู่เฮานะครับ เรื่องของคนละปูน มีส่วนร่วมกัน มีความรู้สึกเป็นเจ้าของ
พอสังคมนะฮะถูก ภายนอกเข้าลุกรานเนาะทุนพ่องเทคโนโลยีพ่องเนี่ยความเป็นหน้าหมู่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย อาจจะหายไป ผมเองก็เลยปิ๊กมาทำงานในหมู่บ้านนะครับแล้วก็พยายามมาสานร้อยสิ่งต่างๆแล้วเนี่ยที่เป็นทุนเดิมเนี่ย ปิ๊กขึ้นมาแล้วผมเชื่อว่าณวันนี้เองที่เขามาปะกันเนี่ย สมัยก่อนในช่วงผมผมก็แบบประมาณสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เวทีลักษณะนี้เขาบอกค่อยมีกันเนาะต่างคนก็ต่างจะไปแห่งแบบหนึ่ง แต่มาเนี่ยเขามาหันความเป็นหน้าหมู่หรือว่าความเป็นทุนเดิมของเขาทั้งหลายเนี่ยปิ๊กมาแห่งส่วนหนึ่งนะผมก็เป็นตรงนี้เองเนี่ยน่าจะเป็นนิมิต หมายที่ดีในความเป็นหน้าหมู่ของหมู่เฮาเนี่ย
มันอาจจะเป็นวิกฤตที่มาถึงเฮาได้ถ้าเฮาบ่เข้าไปช่วยสังคม ถ้าเฮาบ่ไปช่วยกันมองว่าเกิดอะไรอย่างขึ้น และเฮาจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยจะได้ฮื้อปัญหาหมู่นี้มันบ่กระทบ
คนล้านนาเขาเนี่ยหันพี่น้องเจ้าบ้านมีความสุขนี่มันอดบ่ได้ เป็นธุระของตัวเองคือเรื่องหน้าหมู่ เพราะฉะนั้นประเพณีตานตอดของคนล้านนาเนี่ยเขาจะเห็นว่ามันเป็นวัฒนธรรมของการยากการเรื่องหน้าหมู่ เพราะฉะนั้นในมิติของตัวเองที่ผ่านวันเรื่องประเพณีวัฒนธรรมคนเมืองเขานี่นะเจ้า มีความสุขขึ้นบ้านใหม่บวชพระอันอย่างก็อย่างที่มันเป็นความสุขเนี่ยจะช่วยกันนะคะกินก็กินด้วยกันนะคะม่วนกันเล่ารำทำเพลงอันนี้คือมิติความสัมพันธ์ของคนนะเจ้า
พอพอไประหว่างส่วนตัวกับส่วนรวมเนี่ยระหว่างคนอื่นกับส่วนตัวเก่าเนี่ยมันมันเหมือนจะ มันเหมือนขัดแย้งกันแต่ว่ามันสามารถอยู่ร่วมกันได้ ยกตัวอย่าง เนี่ยนาเข้าในนาก็เป็นของคนทำนาแต่ป่าในนาเป็นของหน้าหมู่ ใครเข้าไปหากินป่าในนาก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นมีระบบการจัดการความสัมพันธ์ ทางเศรษฐกิจของหน้าหมู่กินอยู่ร่วมกัน
กลุ่มต่างๆที่เคยทำหน้าที่ดูแลเรื่องส่วนรวมเนี่ยปัจจุบันหายหมด นะฮะเพราะอาจจะช่วงคนอายุรุ่นรุ่นรุ่นก่อนไม่ได้ส่งต่อคนรุ่นใหม่ก็ถูกการศึกษาดึงออกไปถูกสื่อดึงออกไป แต่เมื่อก่อนไปดูกลุ่มหนุ่มสาวเนี่ยนี่คือแบบฝึกหัดทางทางการทางการจัดองค์กรที่ทำให้ของหน้าหมู่ กลุ่มหนุ่มสาวเป็นโรงเรียนที่ฝึก คนกลุ่มต่างๆเนี่ยให้กระจายไปในทำในการทำแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องปัจจุบันกลุ่มหนุ่มสาวเนี่ยไปหมดละ
ทางเดินไปทางหน้าหมู่ทางร่วมกันใครก็ใช้ประโยชน์ได้ แต่พอมีเขยฝรั่งมา ชักทางชักไม่เป็นหน้าหมู่แล้วนะกลายเป็นเอา รั้วมากั้นนะพอรั้วกั้นปั๊บเนี่ย เส้นทางนี้ไม่ใช่เส้นทาง ของการใช้ประโยชน์ร่วมแล้วอันนี้แค่แค่การใช้ประโยชน์ง่ายๆนะ
เก็บความหวัง ใส่ความฝัน สิ่งที่หวังนั้นต้องกลับมา อดทนเอาชนะใจไม่อ่อนแอ ตราบใดที่ยัง หายใจ ไม่เคยท้อเลย ของกินบ้านเฮา เลือกเอาเติ้นนาย
เป็นของพื้นเมือง เป็นเรื่องสบาย
ล้วนสปะมากมี
ล้วนสปะมาก
ฟังฮือดีเนอ ฟังขยาดจนเพลอ มาบลื่นน้ำลาย แกงแค่จีนงัว
ไส้อั่วจีนหมู
แกงหน่อไม้สาง
คั่วบะถั่วปู
น้ำพริกแมงดา กับน้ำพริกอ่อง คั่วผักกุ่มดอง
หนัง
หนังปองน้ำปู แกงผักเส้งดา
ใส่ปลาแห้งตุยนะเจ้า
แกงบอนแกงตุน
กับแกงหยวกกล้วย
ตำมะนุนยำเต่า ซาบะเขือพลอย แกงเห็ดแกงหอย ก้อยปลาดุกอุย แกงบะคอนกลม
แกงอ่อมเครื่องใน เครื่องในงัวเนอะ
แกงผักเฮือดลอ
อ๋อยำหน่อไม้ ใส่น้ำปูตัวนะ
น้ำเมียงน้ำตับเลือกเอาตั้นนาย
เป็นของพื้นเมือง เป็นเรื่องสบาย
ล้วนสปะมากมี ฟังฮือดีเนอ ฟังขยาดจนเพลอ มาบลื่นน้ำลาย